สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้ว คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดาวศุกร์ดาวจันทร์พฤษภนะคะ ก็พฤษภนะคะก็คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านใดชอบแม่หมอกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook หมอต้าพายยิปซีและที่ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวพฤษภเนี่ย ประจำเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นยังไง ไพ่ประจำตัวได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ก็ตัวคุณเองเดือนนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะหนึ่งอาจจะงานเยอะงานยุ่ง มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ นะ ความรักเนี่ย บางทีเนี่ยให้ระวังเรื่องของการเอาแต่ใจอารมณ์ร้อนโผล่ขึ้นมานะคะพฤษภ แล้วก็ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณในไพ่อัศวินถือเหรียญ มีคนเข้ามานะ แต่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม แม่หมอดูแล้ว ดูแล้วยังอ่ะ คนโสดนะดูแล้วยัง แล้วถ้าเป็นคนมีคู่ล่ะ หนึ่งคุณอาจจะงองแงงอนอะไรคนรักเนี่ย เอาแต่ใจใส่คนรักเนี่ย เขาเนี่ยก็พยายามง้อคุณอะ แต่เขาไม่ได้ง้อแบบ ง้อแบบว่า ง้อมาก ง้อจ๋า ง้ออะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ เขาก็จะมีง้อเนียนๆอะไรของเขามาเนี่ย หรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธาตุดิน มังกร พฤษภกัน ลักษณะคนนิ่งๆเงียบๆ คนไม่ค่อยพูด คนเป็นคนที่แบบ เอ่อ เราจะรู้สึกเลยว่าคนคนนี้แอบนะ แอบเล็กๆ แอบเห็นแก่ตัวเล็กๆ อืม นะ ทีนี้ อดีตที่ผ่านมาตัวคุณในไพ่ The Hierophant บางท่านอาจจะแบบเคยแต่งงานมาแล้ว เคยมีครอบครัว หรือลักษณะความสัมพันธ์เป็นแบบ รัก เอ่อ คบกัน ด้วย ความเข้าใจห่วงใย ไม่ใช่คบกันเพราะว่า ความรักหวานแหววฟงฟิงหรือแบบหมดโปรอ่ะ เป็นลักษณะแบบเอออยู่กันเพราะความเข้าใจนะ ช่วยเหลือเอ็นดูเกื้อกูลกันนะ เออ ลักษณะเป็นแบบอย่างนั้นมากกว่า มันไม่ค่อยหวานฟุ้งฟิงอะไรอ่ะ ไม่ใช่ อดีตที่ผ่านมาตำแหน่งคนรักได้ไพ่ The Empress บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อไม้แม่ไม้ คนมีตำหนิ คนมีแบบเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือบางท่านไม่แน่ใจว่ามีแบบมีมือที่สามเข้ามาไหม แบบ อาจจะมีมือที่สามโผล่ขึ้นมา เป็นดวงโดยรวมอะมือที่สามมันก็อาจจะมีก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ สมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงใช่ปะ แฟนคุณไปติดผู้หญิงคนอื่นเนี่ย ก็อาจจะติดผู้หญิงที่มีตำหนิเหมือนกัน คือ เป็นไพ่ได้ไพ่ผู้หญิงอะ แล้วก็แบบว่า เป็นคนที่มีตำหนิอะแฟนคุณอาจจะไปติดคนมีตำหนิมีครอบครัวแล้วมีอะไรแล้วพวกเนี้ยแต่ว่าถ้าไม่ใช่ แฟนคุณไม่มีใครนิสัยแฟนคุณจะเหมือนผู้หญิงมากถ้าแฟนคุณเป็นผู้ชายหรือแบบแฟนคุณแบบว่า คุณเป็นผู้หญิงอะเป็นว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ คนร่างของคุณอดีตเนี่ยจะนิสัยแบบ เหมือนผู้หญิงอะรักสวยรักงามไปป้า จุกจิกไปป้า เออ ลักษณะแบบอ่อนไหวมากอะในอดีตอะเออ ทีนี้อุปสรรคและปัญหาได้ไพ่ สิบดาบเจ็ดถ้วย ช่วงนี้อาจจะพักผ่อนไม่ค่อยพอนะคะเหนื่อยปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเหนื่อยๆหนักๆเจ็ดถ้วยเนี่ยก็เอ่อตัวเลือกเยอะความคิดเยอะอะไรเข้ามาเอายังไงต่อไปดีเป็นแบบว่า เหมือนมีคู่แข่งอะคนโสดนี่เหมือนจะมีคู่แข่งนะแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราคงสู้เขาไม่ได้หรอก อืม แล้วก็ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่แบบความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะงานเพราะสุขภาพนะคะ เออคิดเยอะคิดมาก เหนื่อยๆหนักๆรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็อาจจะบางท่านอาจจะเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังนิดนึงไมเกรนนะคะปวดตามพวก กระดูกสันหลังปวดขาอะไรพวกเนี้ยโผล่ขึ้นมาปวดกล้ามเนื้อเออ ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดได้ไพ่ราชินีถือถ้วยกับ Justice อารมณ์ภายนอกคุณดูแบบเอาแต่ใจคุณดูแบบเผด็จการ แต่ในใจคุณอ่ะคุณอ่อนไหวมากราชินีถือถ้วยเป็นคนที่อ่อนไหวมากอาจจะคิดถึงแม่ก็ได้นะคะหรือมีความเป็นแม่สูงอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องอยากจะปกป้องลูกปกป้องบริวาร Justice เนี่ยก็อยากจะเลือกความถูกต้องนะคะถ้าคนที่มีปัญหากับความสัมพันธ์เนี่ยก็อยากจะจบอยากจะตัดไอ้พวกปัญหาอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยค่ะบางท่านก็รู้สึกอยากหย่าเลยดีกว่านะแบบนี้ไม่ถูกต้องฉันรับไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำในสิ่งที่มันถูกต้องคืออยากกลับมารักตัวเองอยากกลับแบบเฮ้ยเขาไม่ให้เกียรติเราอะดังนั้นเราจะแบบทนให้เขาเอาเปรียบเราแบบนี้ต่อไปเหรออันนี้เป็นความคิดของคุณนะคะแม่หมอทายถูกหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะ ปัจจุบันในไพ่ราชินีถือเหรียญก็เป็นคนที่มี มีความเป็นตัวของตัวเองมีความคิดที่เป็นของตัวเอง คือราชินีถือเหรียญลักษณะไพ่เนี่ยเป็นคนที่ มีอีโก้นะมีอีโก้นะแล้วก็ เอ่อ หนักแน่นไม่เปิดใจอะไรใครง่ายแต่ถ้าเปิดแล้วคือให้คนเนี้ยยากที่จะถอดใจนะ แล้วก็ มี บางท่านนะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าแต่คุณก็ก็ก็คิดแหละว่าเอ๊ะจะคบดีไหมเพราะดูเขาเขาด้อยกว่าเรา ดูแล้วเนี่ย เข้ากันได้โอเคนิสัยอาจจะคุยกันได้แต่บางทีเรารู้สึกเหมือนว่าเขาดูแลเราไม่ได้ แล้วก็มีไพ่ของความคิด คิดเยอะคิดมากบางท่านที่มีลูกแล้วเนี่ยก็อาจจะกังวลว่าลูกจะต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีมีการแบบว่าถูก อาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินน่ะเออ เพราะมีไพ่ราชินีถือเหรียญเป็นผู้หญิงถือเงินน่ะ ถามว่าไพ่สถานการณ์ของคุณน่ะ แย่ไหมไพ่ไม่ได้แย่ทุกอย่างโอเคแต่ว่าบางทีเราเนี่ยคิดเยอะคิดมากนะคะราชินีถือเหรียญเป็นคนคิดเยอะนิดนึงนะ ทีนี้ไพ่อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษนะคะสามีคนที่เผด็จการคนที่เอาแต่ใจคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ได้ อยู่ทำงานอยู่ใน หน่วยงานราชการต่างชาติได้ นะคือคนคนนี้ แม่หมออยากให้ระมัดระวังกับคนคนนี้ อย่าทุ่มเทใจเพราะติดเดวิล เพราะติดเดวิลโผล่ขึ้นมาถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าเนี่ยคนคนนี้มีบางอย่างที่เขายังเกี่ยวข้อง เอ่อเขามีพันธะเดวิลคือมีพันธะบางอย่างที่มันรัดตัวเขาอยู่ยังรั้งตัวเขาอยู่แล้วทำให้เขาเนี่ย หันมาเต็มที่กับเราทุ่มเทใจให้เราเนี่ยยังไม่ได้ เขาติดบางอย่างอยู่ อืม เป็นไพ่อนาคตนะ หรือถ้าเขาไม่ได้มีใครเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องเดินทางเยอะมีงานมีความรับผิดชอบมีพันธะ ข้างค้างคาราคาซังในตัวเขาเยอะ นะคะทำให้เขาเนี่ย มาเต็มที่กับเราไม่ได้แบบนะคะเด็กๆเล่น แล้วก็ให้ระวัง ว่าแบบ เขาติดอ่ะเขาติดที่เขาจะแบบมาทุ่มเทให้เราอ่ะ มัน มันไม่ได้สุดอ่ะคือเขาอาจจะติดงานติดอะไรของเขาอ่ะเออ หวังว่าไม่ติดโควิดนะ <laughs> ช่วงนี้เป็นเยอะวันนี้เป็นเยอะขึ้นมาอีกแล้ว อ่ะก็นั่นแหละก็ยังไม่อยากให้เทใจให้กับคนคนนี้หรือแบบถ้าไม่ได้มีปัญหามือที่สามอะไรเนี่ยก็คือแบบว่าคนรักอาจจะแบบงานเยอะงานยุ่งแล้วก็ให้ระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารอาจจะสื่อสารผิดพลาดกันได้นะคะเพราะมีอัศวินดาบคือการพูดบางอย่างโดยที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้นึกถึงว่าคนฟังจะเป็นยังไงอืม ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะใบแรกห้าดาบหนึ่งดาบ The Sun แล้วก็แปดไม้เท้า ห้าดาบก็รู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้งรู้สึกว่าเราต้องต่อสู้คนเดียวต้องรับผิดชอบคนเดียวอาจจะเป็นการงานครอบครัวอะไรพวกนี้ค่ะเราต้องแบก แบกไว้อะเรารู้สึกแบบว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยรับฟังเราหรือช่วยเหลืออะไรเรานะ หนึ่งดาบปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณอะอยากจะคลี่คลายอยากจะเคลียร์นะไพ่เดือนนี้บอกว่าเดี๋ยวได้เคลียร์นะคะความชัดเจนปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะมี The Sun ด้วยความชัดเจนโผล่นะคะ น้ำลดตอผุดแน่นอนค่ะนะอ่าแปดไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะการ เดินทางแหละ หรือการแบบพัฒนาชีวิตของคุณไปอีกขั้นหนึ่ง บางท่านเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารออนไลน์ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยก็ได้นะ The Sun เนี่ย ถ้าไม่ใช่แบบลูกของคุณก็อาจจะหมายถึงแบบ คนรักอาจจะอายุน้อยกว่า ทำตัวเหมือนเด็ก เออ ก็ได้ แต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเนี่ย เดือนนี้จะได้เคลียร์ ทุกอย่างจะชัดเจน แอบ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Retreat ถอยหลังเข้ามาบ้างนะ ถอยหลังบ้าง คือมีคนเข้ามาเป็นคนแบบพูดจาพูดจาพูดพูดจาดีนะอัศวินถือถ้วยเป็นคนที่แบบคารมดี อารมณ์ศิลปินติดๆเนี่ย เออ แต่คุณไม่ชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจน เพราะคนคนนี้ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไร มากอะเพราะเขาเป็นคนที่แบบไหลไปเรื่อย ติดไปเรื่อย ใช้ชีวิตตามอารมณ์ เออภาพแบบว่า retreat คือการถอยหลัง ถอยหลังนิดนึง บางทีเราอาจจะพูด อยากจะพูดอะไรตรงๆ อะไรออกไปอะไพ่บอกว่าก็ถอยหลัง อาจจะหมายถึงว่า ถ้าเราลองหยุดนิ่งๆ กับคนคนนี้ดูบ้างเนาะ เพราะว่าถ้าจะไปคาดหวังอะไรกับเขาเลยอะไพ่ดูแล้วค่อนข้างยากเพราะเขาใช้ชีวิตบนอารมณ์และความรู้สึกมากกว่า ใบต่อไป very soon ความชัดเจน นี่ไงความชัดเจนของคุณนะคะ ก็จะได้แล้วนะ เดี๋ยวความชัดเจนอะไรก็ตาม ก็ตามนะที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย ก็จะคลี่คลายนะคะ ตัวคุณได้ไพ่สิบถ้วย ก็จะมีความสุขนะคะ ครอบครัวก็จะกลับมามีความสุข อืม เร็วๆนี้แหละ ไพ่บอกเร็วๆนี้แหละ แล้วคนคนนี้ก็จะเข้า อ่า เป็นลักษณะของพวกนักวิชาการ คนที่มีความสามารถ สถาปนิกวิศวะ อะไรพวกเนี้ย เนี่ยจะมีคนเข้ามา สำหรับคนโสดนะ จะมีคนเข้ามา เออ ใบต่อไปฮันนีมูน ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเที่ยวนะคะ ไปที่ที่โรแมนติก ที่ที่มีน้ำ อาจจะไปพวก เกาะ อย่าไปฮ่องกงนะคะ <laughs> อย่าไปนะ โควิดเยอะ เป็นไพ่แบบว่า เอ่อ The Moon คือเป็นสถานที่ที่โรแมนติกอะ หรือตัวเราเองเรารู้สึกว่า อารมณ์นี้ฉันอยากไปเที่ยวอะฉันอยากไปที่ที่มีน้ำ ฉันอยากไปเที่ยวทะเล ฉันอยากไปน้ำตก เออ อารมณ์แบบว่าอยากไปอะ ส่วนคนรักน่ะ ถามว่าเขาอยากชวนไหม เขาก็คิดนะ แต่เขาไม่กล้าชวน เขาไม่กล้าพูดได้ไพ่ตัวเขาได้ไพ่เจ็ดดาบ หรือตัวคุณน่ะไป แล้วก็มีคนส่องค่ะ อยากรู้อยากเห็น ไปทำอะไรไปกับใคร อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคนแบบ เอออยากรู้เรื่องของเรา เออ อ่ะ ก็เป็นคลิปโดยรวมนะคะ ท่านใดชอบแม่หมอก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะ แล้วก็ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อที่ Facebook หมอตาไพ่ยิปซี และที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ ค่าครูเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ วันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย